เปิ้นมาแล้วอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเฮาบ่เล่นเนี่ย เฮาบ่ฮู้จะเอาไปคืนหื้อใผ เพราะเฮาจ๋ำบ่ได้ว่าใผยื่นตังค์หื้อเฮา
แกรับมา 20 แกก็ทอนไป 10 บาทก็ได้แล้ว
100 ก่อนนะ มาเมียเนี่ย
100 เองก็ทอนไป
เธอเอาไป 20 ฉัน 80 มา เธอเล่นเลย
ไม่ได้
ยุติธรรมที่สุดแล้ว
50 50 โอเคไหม
ได้เลย
โอเค
ฟังตำนานฮักจากทางเหนือนะเจ้า มาเมียเป๋นสาวเมกา คนพม่าเมืองมะละแมง งามล้ำเหมือนเดือนส่องแสง คนมาแย่งหลงฮักสาว มาเมียบ่ยอมฮักใผ มอบใจ๋หื้อหนุ่มเจือเจ้า เป๋นลูกอุปราชท้าวเจียงใหม่ แต่เมื่อเจ้าชายจบก๋านศึกษา จ๋ำต้องลาจากมาเมียไป เหมือนโดนมีดสับดาบฟันหัวใจ๋ ปลอมเป๋นป้อจายหนีต๋ามมา เจ้าชายเป๋นราชบุตร แต่สุดตี้ฮักเป๋นพม่า ผิดประเพณีสืบมาต้องร้างราแยกทาง โอ้ ก็เมื่อวันนั้น วันตี้ต้องส่งคืนบ้านนาง เจ้าชายก็จับขบวนจ๊าง ไปส่งนางคืนเมืองนาง มาเมียตรอมใจ๋อาลัยคืนคม ถวายบังคมทูลลา สยายผมลงเจ็ดบาทบาทา ขอลาไปก่อนแล้วชาตินี้ เจ้าชายก็ตรอมใจ๋ต๋าย มาเมียเลยไปบวชชี ความฮักมักเป๋นจะนี้ แล้ว ขอบคุณเจ้า ศิลปินต้นฉบับเพลงนี้คือปี้แอ้สุนทรี เวชานนท์นะเจ้า แต่งเนื้อร้องขึ้นมาโดยอ้ายจรัญ มโนเพชรนะเจ้า ไม้เมืองเป๋นรุ่นหลังตี้นำปรับมาขับร้องใหม่แล้วนะเจ้า